โอ้รุ่นนี้เป็นปลานิลบ่มันพี่น้อง นี่รุ่นนี้เนาะ โอ้เบิ่งครับ อืมเอาดีพี่น้อง โอ้โอ้ตอนซ่อน นี่แหละครับผมมันจะได้ไปอยู่ใน ป่าในหน้าเขาต่อไป พูดพูดพูดไปเลยพี่น้องไปข้ามไปจนได้ครับผม โอ้หลายเติบอยู่พี่น้องพูดครับเป็นยังไปพูดโอ้ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งปลานิลเพราะว่ามื้อนั้นเราก็ซื้อปลานิลมาอาทิตย์ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เบิ่งปลารวมไปนํพี่น้องเพราะว่าปลารวมของบ่าวนองนี่ก็ สูบน้ำออกให้เพิ่นเนาะครับเนาะ สูบน้ำออกให้เพิ่นแล้วเพิ่นกำลังจะเริ่มกินอาหารดีคือเก่าครับผม นี่บ่าวนองก็เอามาปล่อยลงอีกครับผมเอาปลากดเหลืองลงน้ำพี่น้อง บ่าวนองเอาปลากดเหลืองปล่อยลงนี่เลย เพราะว่าเลี้ยงในกระชังแล้วเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใด บ่าวนองก็เลยเปลี่ยนให้ลงในบ่อบ่อรวมเลยครับผม เบิ่งพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆนั่นบ่าวนองเอาออกแล้วครับผมไล่กินหมูเนาะ มาเบิ่งแล้วเป็นปลาดุกยักษ์ครับพี่น้อง บ่าวนองว่าอยู่เป็นหยังเพิ่นคือไล่หมูบ่มาบ่ำ ตอนน้ำขึ้นนะพี่น้องเพิ่นขึ้นมาเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็ตึกแหออกแล้วตอนสองตัวสิเป็นปลาดุกอุยครับพี่น้องแต่ว่าปลาดุกอุยใหญ่แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนั้นเป็นปลาดุกยักษ์เลยพี่น้อง นี่ครับบ่าวนองก็สิพาพี่น้อง ย่างไปส้มเบิงบ่อปลานิลที่บ่าวนองเอามา ซื้อมามื้อนั้นเนาะครับเนาะ วันวันอาทิตย์ก่อนนี่ครับ เป็นอาทิตย์หนึ่ง นี่ อุ้ยพี่น้องคุณครับเป็นยังตื่นอยู่ ฟังทั้งนี้ว่าจะเฮ็ด ข้องไว้ถ้า เลี้ยงแหนแดงครับพี่น้องบ่าวนองขุดบ่ทันแล้ว กำลังจะเฮ็ดร่อง ฝนตกมาเมื่อนั้นพอดีแน่ครับพี่น้องซุ่มจังสิขุดได้อีกเนาะ นี่บ่าวนองก็จะเฮ็ด เลี้ยงแหนแดงเป็นอาหารอาหารป่าเขานำเนาะครับเนาะ เป็นอาหารป่าและอาหารไก่ครับพี่น้องของบ่าวนองนี่ ให้เป็นอาหารไก่นำ อาหารไก่ไก่ก็กินดีครับผมไก่พันไข่ของบ่าวนองเนาะ บ่าวนองก็ ซื้อไก่มาใหม่นำแน่ครับพี่น้องไข่ดีครับซื้อไก่มาหาโตเนาะ ไข่มือละมือละสี่ฟองอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนองก็จะนี่ละพายางไปเบิ่งอีกครับผม ขนาดบ่อนี่เนาะครับเนาะขนาดของบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างสิบเมตรพี่น้องความยาวนี่สิบสองเมตรครับผมเลิกเมตรหนึ่งคือเก่าครับ เพราะว่าแต่ละบ่อสิบ่เท่ากันเนาะ นี่บ่าวน้องจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลานิล เอาไว้ เบิ่งทั้งผีบ่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้องสิดึงขึ้นมา พี่น้องเบิ่ง มาอยู่ฝั่งๆจังหน่อย เดี๋ยวสิเดี๋ยวมาเติมน้ำอีกครับผม ดึงขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเลย เพราะว่าสิเป็นกระชังของไอ้ ปลากดเหลืองพี่น้อง กระชังลอย บ่าวน้องก็เอามาให้มาเป็นของปลานิลครับเลี้ยงปลานิลใส่เลยเนาะ กดเหลืองปล่อยแล้วพูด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  บ่าวน้องเอามาเตรียมไว้ครับผมเพราะว่าให้จักหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยลง เลี้ยงปลาในนาเขาเนาะ ถ้าตอนมีน้ำเขาก็จะเอาไปเลี้ยง ปลาในนาเขาพี่น้อง ก็เลยจะเอามาเตรียมไว้ก่อน พอน้ำฝนมาเฮาเฮ็ดนาแล้วถึงเทิงๆนั่น บ่าวน้องก็จะเอาไปปล่อย เลย เลี้ยงปลาในนาข้าวให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ รุ่นนี้จะเป็นปลานิลปลานิลหมันเลยพี่น้องปลานิลที่แพนครับ โอ้รุ่นนี้เป็นปลานิลบ่หมันพี่น้องนี่รุ่นนี้เนาะ โอ้เบิ่งครับ อืมเอาดีพี่น้อง โอ้โอ้ตอนซ่อน นี่แหละครับผมมันจะได้ไปอยู่ใน ปลาในหน้าเขาต่อไป รุ่นนี้แพ้พี่น้องปลานิลบ่หมันเนาะบ่น้องก็มีทั้งหมันบ่หมันครับ ลงมานำกันนี่มึงที่เลยพี่น้อง โอ้เก่งแห้งพี่น้องโอ้โดดข้ามไปเสียครับผม โอ้ตัวนั้นเป็นปลานิล ปลาทับทิม เนาะ โอ้ตัวงามพี่น้องโอ้มึงที่แหละครับปลาโอ้ งามพี่น้องงามโตเพิ่นงามดี ลบขึ้นมาอยู่น้ำมู เก่งแห้งพี่น้อง โอ้พี่น้องเบิ่งครับโดดเก่งแห้ง โอ้โห เบิ่งที่ละพี่น้องเป็นแต่เบิ่งเนาะครับเนาะ พูดพูดพูดไปแล้วพี่น้องไปข้ามไปจนได้ครับผม เก่งเก่ง
เอาดี
อืม
คือว่าแข็งแรง
แข็งแรงครับพี่น้องบ่น้องเอามาเลี้ยงไว้เนาะ อยู่นี่ก็สิ โอ้หลายเติบอยู่พี่น้องเพราะว่าเป็นปลาเพิ่นยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ ถ้าเฮาซื้อรุ่นนี้มาเฮาไปปล่อยในนาเขาก็สิใหญ่ไว้พี่น้อง นี่ครับ เอาขึ้นให้พี่น้องมึงเลยโอ้โห ซ้ำนี่อย่าว่าหน่อยเด้พี่น้องนี่หลายได้ยามเพิ่นใหญ่มากนี่ครับ ตัวนั้นงามดีในปลาทับทิมครับพี่น้อง อืมมีตัวเดียว งาม เลยเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะซื้อมา ปล่อยไปเรื่อยๆครับผมเขาก็สิบ่ปล่อยซื้อมาเรื่อยๆเนาะเวลาเขามีเงินมาเขาก็ซื้อมานำ ครับตัวน้อยตัวใหญ่ก็สมกันไป เพราะว่าบ่าวน้องก็จะเอาปลา ตึกใดก็จะเอาปลานิ่น ปลานิ่นหมันขึ้นไปนำครับพี่น้องเพราะว่าปลานิ่นหมันสิใหญ่ไว้เนาะ แต่ว่าบ่าวน้องว่าให้เพิ่นแพ้นำแน่ พูดครับเพิ่นยังไปพูดโอ้ เวลาเขาก็จะได้ลูกเพิ่นนำเนาะครับเนาะ นี่เป็นปลานิ่นรุ่นนี้ ขนาดนี้พี่น้องเลี้ยงอีกประมาณเดือนกว่าเพิ่นก็แพ้ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเป็นปลา อันนี้เนาะตัวใหญ่ ครับพี่น้องเบิ่งเลย เป็นปลาที่ตื่นไวบ่นั่น นี่พี่น้องนะ นะ อืม ปรากฏก็มี อย่างเพิ่นตื่นไวนะ อืม โอ้พี่น้องเพิ่นไปแล้ว เพราะว่าปลาม่วนนี่เฮาเพิ่งเอามาเนาะพี่น้องเนาะถ้าตื่นเท่านี้ซำนึงก็สินอก นี่ปูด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  กำลังงามพี่น้อง กำลังตอนซ่อนใน โอ้เบิ่งนี่ครับ เลี้ยงไว้ก็นี่แหละพี่น้องพอได้เบิ่งได้แง่งพอได้ขายเนาะ ยามมื้อเช้าเฮาก็มาให้อาหารยามมื้อแลงเฮาก็มาให้อาหารครับสองเวลานะครับเนาะนี่เฮาก็จะ เลี้ยงไว้จังซี่เวลาก็จะเป็นเมนูเฮา ถึงเฮาบ่ได้ขายถึงเฮาบ่ได้ขายก็จะเป็นเมนูพี่น้อง ดิ้นดีแห้ง โอ้เบิ่งที่แหละครับ ถึงเฮาบ่ได้ขายนี่เฮาก็จะเป็นเมนูเนาะครับเนาะบ่าวน้องก็จะเอาพวก แหนแดงมาปล่อยลงนี่ให้เพิ่นกินน้ำครับผมเพราะว่า บ่าวน้องเอาแหนแดงมาลงประจำครับ เอาแหนแดงมามาปล่อยเพิ่นเนาะ เบิดพี่น้องนี่ แป๊บเดียวเบิดบ่าวน้องก็จะเอามาแบบ ตักเมื่อแล้วเราก็เอามาปล่อยไว้ปล่อยไว้พี่น้องเวลานั้นเพิ่นก็จะหากินเองแหนแดงเนาะถึงหอยเชอรี่บ่าวน้องก็เอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงน้ำแหน่พอได้เป็นแม่พันธุ์ นี่ครับผม นี่เห็นบ่เพิ่น เพิ่นนอกบ่นะ หรือทำทา อืม โอ้ยังเป็นอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นดึงมาเฮาดึงมาเพิ่นตื่นเฮา ยังเป็นอยู่พี่น้องวนเพิ่นแห้งบ่ได้นะเพิ่นยังอันนี้อยู่ เพราะว่าม่วนนี่เป็นปลาที่มาใหม่พี่น้องเป็นปลาที่มาใหม่ที่บ่ทัน ขุนเฮาปานใดว่าแต่เฮาอันอันนี้เนี่ยเพิ่นก็ ตื่น ตื่นอาจจะตายได้พี่น้อง นี่เวลานั้นเฮาก็จะโยนก้อนหินนี่พี่น้องถ่วงลงเนาะ ถ่วงมุมเพิ่นลงเลย อืม อืม ถ่วงลงไป หม่องบ่าวน้องเฮ็ด แซนด์วิชปลานี่เบิดพี่น้องแล้วจะได้มาเฮ็ดใหม่อีกครับผม หม่องนี้เนาะเบิดได้พี่น้องพุ่น เพิ่นกินดีแห้งเดี๋ยวสิได้ดึงฟางเขามา เอามาลงใหม่ครับ นี่แหล้วเฮาก็เฮ็ดอยู่ในสวนเฮาเนี่ยพี่น้องก็พอได้อยากได้กินเนาะครับเนาะ ถึงเฮาบ่ได้ขายก็เป็นเมนูพี่น้องเฮาก็จะประหยัดค่ากับข้าวไปได้อีกหลายนี่คือบ่าวน้องนี่อยากกินยามใดก็ตึกแหเอาเลยครับ พี่น้องเพิ่นแวะมาก็คือ เพิ่นอยากได้ปลาบ่าวน้องก็ตึกแหเลยสิง่ายกว่าเนาะครับเนาะบ่าวน้องก็ขายไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ก็ได้ขายอยู่เนาะปลาดุกก็ได้อยู่ โลสองโลอยู่ครับมื้อนี้ บ่าวน้องก็จะเฮ็ดไปจังซี่ล่ะหมุนเวียนอยู่ในสวนเจ้าของนี่เนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ